ระวังถ้าคุณทำห้าสิ่งนี้จะทำให้ฮอร์โมนของคุณพัง สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ Food Doctor นะครับ ในคลิปนี้หมอแบงค์จะมาชวนทุกคนคุยครับว่า พฤติกรรมแบบไหนกันนะ ที่ทำให้ฮอร์โมนของคุณเนี่ยรวนครับ จนคุณรู้สึกเครียดครับ ขับถ่ายไม่ดีครับ รู้สึกผิวพรรณหมองคล้ำครับ แล้วบางคนนะครับถึงขนาดที่ว่าประจำเดือนไม่มาเลยครับ ในคลิปนี้เรามาหาทางแก้ไขและมาหาคำตอบด้วยกันครับ ก่อนอื่นเลยหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับ หากใครติดตามหมอแบงค์ทาง YouTube สามารถกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับ เรามาพูดถึงฮอร์โมนกันก่อนครับว่าฮอร์โมนคืออะไรกันนะ ฮอร์โมนนะครับคือสารเคมีชนิดหนึ่งในร่างกายของเราครับ เขาทำหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา รวมถึงควบคุมระบบต่างๆในร่างกายของเราครับ ให้คุณนึกภาพแบบนี้นะ ถ้าคุณนอนอยู่กลางดึกครับ แล้วพบว่าบ้านเรากำลังไฟไหม้ครับ แบบไฟลุกท่วมเลยมานะครับ แดงฉานขึ้นมาเลยครับ แล้วคุณลืมตาขึ้นมา คุณรู้สึกยังไงครับ เฮ้ย คุณตกใจตื่นขึ้นมาจริงไหม แล้วบางทีเนี่ยคุณอาจจะสามารถลากเตียงหรือยกตุ่มได้เลย จริงไหมครับ ที่เขามีเรื่องเล่าแบบนั้นกัน ยกตู้เซฟออกมาแบบนี้ครับ สิ่งนี้คือเกิดจากการที่ฮอร์โมนของคุณทำงานครับ อันนี้เป็นเพียงระบบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มีผลต่อฮอร์โมนของคุณเนี่ยจะส่งผลต่อระบบหลากหลายมากครับ หลายคนเนี่ยก็อยากรู้แล้วครับว่าฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยถูกควบคุมโดยอะไรกันแน่ จริงไหมครับ ฮอร์โมนของเรานะครับ ศูนย์บัญชาการของเขาเนี่ยอยู่ที่สมองส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสครับ สมองส่วนนี้นะครับจะเหมือนศูนย์บัญชาการครับ เขาจะสั่งคำสั่งเนี่ยลงมาที่ต่อมใต้สมองของเราครับ ซึ่งต่อมใต้สมองเนี่ยก็จะหลั่งฮอร์โมนต่างๆมากมายไปควบคุมอวัยวะต่างๆเนี่ยครับ อย่างเช่นต่อมไทรอยด์แบบนี้ครับ ฮอร์โมนไทรอยด์ก็ถูกควบคุมด้วยสมองส่วนนี้ครับ หรือว่ารังไข่ การตกไข่ประจำเดือนแบบนี้ครับ การสร้างของกระดูก การสร้างของกล้ามเนื้อ หรือแม้กระทั่งเต้านมของเราแบบนี้ครับ ก็ถูกควบคุมด้วยระบบฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัสครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ที่ส่งผลต่อสมองส่วนนี้ครับไฮโปทาลามัส คุณรู้ไว้เลยครับว่าฮอร์โมนของคุณจะรวนครับ แล้วคุณจะใช้ชีวิตได้ไม่ปกติครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ส่งผลต่อระบบนี้นะครับ ก็คือภาวะเครียดครับผม คุณลองสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่คุณเครียดเนี่ย จะส่งผลต่อระบบต่างๆมากมายบางคนเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาจริงไหมครับบางคนเครียดแล้วหิวครับเครียดแล้วต้องไปกินจริงไหมครับบางคนเครียดก็นอนไม่หลับเครียดแล้วประจำเดือนไม่มาเห็นไหมครับส่งผลต่อฮอร์โมนทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นครับการจัดการความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยฟังคลิปหมอแบงค์ไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับยิ้มไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะฮอร์โมนไม่รวนครับข้อที่สองเนี่ยนอกจากความเครียดแล้วการออกกำลังกายที่หนักมากเกินไปครับจะส่งผลต่อสมองส่วนไฮโปทาลามัสแล้วทำให้ฮอร์โมนของคุณรวนครับบางคนเนี่ยต้องการลดน้ำหนักนะครับแบบว่าลดอย่างรวดเร็วก็เลยไปเข้ายิมครับไปวิ่งไปยกเวททีหนึ่ง สองถึงสาม ชั่วโมงครับบางคนออกกำลังกายเช้าเย็นเลยนะครับแล้วออกทุกวันแบบนี้ครับโดยที่ไม่มีความรู้การออกกำลังกายที่ถูกต้องเลยทำให้ฮอร์โมนพวกนี้รวนครับบางคนออกกำลังกายหนักลองสังเกตนะประจำเดือนไม่มาเลยครับแถมยังเครียดมากขึ้นด้วยเห็นไหมการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องทำให้ถูกต้องครับข้อที่สามก็คือการอดนอนนั่นเองครับคุณลองสังเกตนะว่าทุกครั้งที่คุณนอนน้อยหรืออดนอนวันรุ่งขึ้นเป็นยังไงครับคุณอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสียง่ายครับคุณจะอารมณ์เสียง่ายนะคุณจะกินเยอะหรือกินน้อยครับคุณกินเยอะนะครับผมบางคนเนี่ยก็ทำให้ผิวพรรณหมองคล้ำเห็นไหมครับการอดนอนเพราะฉะนั้นนะครับให้ทุกคนลองเพิ่มการนอนให้รู้สึกว่าตื่นมาแล้วแฮปปี้ตื่นมาแล้วสดใสนะครับจะทำให้ฮอร์โมนของคุณเนี่ยปกติครับข้อที่สี่เลยที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักนะครับคือการตัดแคลอรี่ออกจำนวนมากเป็นระยะเวลานานนั่นเองครับจะส่งผลต่อสมองส่วนไฮโปทาลามัสของคุณเลยนะครับการที่คุณตัดแคลอรี่ออกเนี่ยแน่นอนว่าพลังงานในการเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมันย่อมน้อยลงครับคนทั่วไปนะครับเวลานึกถึงการตัดแคลอรี่เนี่ยเขาจะนึกถึงการกินน้อยเสมอครับแต่ในศาสตร์ของที่หมอแบงค์สอนเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับการตัดแคลอรี่ของหมอแบงค์เนี่ยคือการกินเยอะขึ้นแต่ว่าไปกินเยอะในอาหารหมวดที่แคลอรี่ต่ำนั่นเองครับเนี่ยเห็นไหมครับความรู้เรื่องตัดแคลอรี่อย่างเดียวเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับชีวิตเราก็ต่างกันเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับให้คุณกินอาหารธรรมชาติมากขึ้นครับเพราะอาหารกลุ่มนี้เนี่ยแคลอรี่ต่ำและทำให้คุณอิ่มนานครับข้อสุดท้ายครับที่ส่งผลต่อฮอร์โมนของคุณครับคือการตัดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับคุณสังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณตัดคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคุณรู้สึกยังไงครับรู้สึกทรมานจริงไหมครับรู้สึกเหมือนโดนขังคุกครับแล้วพอคุณไปหลุดครับคุณไปหลุดอะไรครับไปหลุดการกินขนมหวานนั่นเองครับโดยที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จริงไหม ทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนตลอดครับ ข้อมูลจาก Precision Nutrition นะครับเขาบอกเลยครับว่าในผู้หญิงที่ลดน้ำหนักนะครับแล้วใช้วิธีการตัดคาร์โบไฮเดรตออกนะครับเป็นระยะเวลานานเนี่ยจะส่งผล เก้า ข้อนี้ด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าไม่มาครับ ข้อที่สองครับก็คือทำให้มีลูกยากนั่นเองครับ ข้อที่สามครับทำให้น้ำตาลของคุณต่ำครับ แล้วก็มีอารมณ์ที่หงุดหงิดเหวี่ยงง่ายแบบนี้ครับ ข้อที่สี่ครับแม้ว่าคุณจะตัดคาร์โบไฮเดรตออกแล้วน้ำหนักคุณลดนะครับ แต่บางคนก็ประสบปัญหาว่ามีพุงครับ เป็นคนที่ผอมมีพุงครับ ข้อที่ห้าครับทำให้มวลกระดูกของคุณเสียไปครับทำให้กระดูกคุณบางครับ ข้อที่หกครับจะทำให้คุณรู้สึกเครียดครับ บางคนถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้าตามมาเลยครับ ข้อที่เจ็ดครับจะทำให้คุณเนี่ยมีภาวะอักเสบในร่างกายเยอะครับ ข้อที่แปดนะครับจะทำให้คุณรู้สึกล้าอ่อนเพลียไม่มีแรงครับ จนส่งผลต่อการนอนหลับของคุณครับ ข้อสุดท้ายก็คือระบบต่างๆมากมายของคุณก็จะรวนครับผม อันนี้คือข้อมูลจาก Precision Nutrition นะครับสำหรับคนที่ตัดคาร์โบไฮเดรตออกเพื่อลดน้ำหนักเป็นระยะเวลานาน อันนี้เป็นเคสจริงจากนักเรียนของหมอแบงค์นะครับ เป็นน้องคนหนึ่งครับอายุ ยี่สิบ กว่าๆครับเขาเนี่ยก่อนที่จะมาเจอคลาสหมอแบงค์นะครับลดน้ำหนักด้วยวิธีการตัดคาร์โบไฮเดรตออกจากชีวิตครับแล้วกินประเภทเนื้อสัตว์เน้นโปรตีนเยอะครับจนทำให้ประจำเดือนไม่มาถึง สิบสาม เดือนครับคือคุณแม่ของเขาเนี่ยเครียดมากเลยครับหลังจากที่พอเปลี่ยนมาเป็นวิธีของหมอแบงค์นะครับใช้วิธีสี่เสาหลักเนี่ยหนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้นครับทำให้ประจำเดือนของน้องคนนี้กลับมาเป็นปกติครับแถมน้ำหนักก็ลดลงและตอนนี้น้องก็มีซิกแพคเรียบร้อยแล้วครับโดยที่กินข้าวกินผลไม้กินผักมีหัวปริมาณมากคุณเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากลดน้ำหนักแล้วก็อยากดูแลสุขภาพระยะยาวนะครับหมอแบงค์แนะนำให้ดูคลิปนี้ครับสามเทคนิคลดน้ำหนักสิบกิโลด้วย Healthy Plant Based Diet คลิปนี้จะช่วยให้คุณครับลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องตัดคาร์โบไฮเดรตออกจากชีวิตครับส่วนถ้าใครนะครับชอบทานอาหารธรรมชาติเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับชอบทานข้าวชอบทานผลไม้ชอบทานฟักทองแบบนี้ครับให้ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกหมอแบงค์นะครับว่าชอบทานอาหารธรรมชาตินะครับหมอแบงค์จะได้รู้ว่าพวกเราคือกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันครับที่ชอบกินอาหารธรรมชาติเพราะว่าหมอเนี่ยไม่ได้ต้องการให้คุณนะครับลดน้ำหนักได้อย่างเดียวไม่ต้องการให้คุณผอมได้อย่างเดียวครับหมอต้องการให้คุณผอมด้วยสุขภาพดีด้วยแล้วก็ยั่งยืนครับแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor